สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Friday Night Funkin' อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้ก็มี mod ที่น่าสนุกมาให้ลองอีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้กับ mod เกม Five Nights at Freddy นะครับผมนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นโปรเจกต์แฟนเกม Freddy เท่าไหร่ก็เลยหา Freddy มาเล่น mod ในเกมนี้เลยครับผมนะ เพราะช่วงนี้ผมติดเกมนี้มาก จะเป็นยังไงมาลองดูกันครับผมนะ ผมเห็นแค่ภาพนะ ผมยังไม่รู้เป็นเพลงยังไงหรืออะไรแต่เห็นแค่ภาพแล้วมันน่าสนใจมากเว้ย เพราะว่าเราต้องมาดวลตัวละครตัวหนึ่งใน Five Nights Freddy ผมนะ คือแล้ว mod มันลับมากเลยนะ ดูนะ นี่คือเปิดมานี่นึกว่าเกมธรรมดาใช่ไหม มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยใช่ แต่เราต้องกดเข้าไปข้างในผมนะถึงจะเห็นใน week หกนี่เอง ผมจะเอาแบบ hard นะ คือแบบไม่เห็นความต่างใช่ไหม เหมือนธรรมดา แต่กดเข้าไปมันจะเปลี่ยนไปเลยครับผมนะ เป็นยังไง อ่ะปึ๊บ นะ เข้ามา โอ้โห Mangle อย่างสวยเลยดูท่า <laughs> คือแบบทำกราฟิกอะไรออกมาได้ดีนะ ดูหน้าตา Mangle อ <laughs> ย่างสวยนะเองนี่ฮะ <laughs> เออหวัดดีคนแปลกหน้า อืม ดีใจที่เธอมาที่นี่ บีบ ผมไม่แน่ใจว่า dialogue นี่มันคล้ายหรือว่ามันเหมือนกับไอ้ week หกของตัวต้นฉบับเลยหรือเปล่า หรือมีการดัดแปลงอะไรไหม ไม่ต้องอาย ฉันไม่กัดหรอก หรือเขาเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนอยู่เนาะสกัปปฏิบัติ I'm Scat Man วะเนี่ย <laughs> ผมจำเพลงนี้ได้อ่าอะไรจะแรปเหรอ อืม ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะว่าฉันเคยทำอะไรแบบนั้นมา แต่ฉันก็ลองดูได้ บาปีปอบ โอเคมา และดูภาพแบบพิกเซล แต่เพลงมันไม่ใช่เพลงเดิมแน่ๆแหละ ผมจำไม่ได้ว่าเพลงนี้ไอ้ week หกมันร้อง ดูเสียง Mangle ดูเสียง Mangle และชอบภาพแบบพิกเซลแบบนี้เหมือนกันนะ โมอ้ออ้ออืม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  ไม่แน่ใจมันใช่เพลงเดียวกับ week หกหรือเปล่า มันอาจจะใช่ก็ได้ผมแค่ความจำสั้น จำอะไรได้ที่ไหน <laughs> ไม่น่าใช่นะ เสียงรุ่นพี่มันไม่น่าเป็นอย่างนี้ อืม ใช่ไหม ถ้าใช่ขึ้นมานี่ยุ่งเลยเนี่ย <laughs> จะถามหาความทรงจำผมมาผมจำอะไรไม่ค่อยได้ ยิ่งแก่ยิ่งฟันเฟือน ปัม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 ปั บาบาบาจะไปข้างหลังนี่บอลลูนบอยวะเนี่ย <laughs> แฟนสาวเรายังเหมือนเดิมผมนะหน้าตา อืม อ่าอ่าลองเข้าสิ Mangle ลองเข้าสิก็ลอง Mangle อืม ทำเล่นไปดูท่าทางอือฮะ สะดีสะดิ้งเหลือเกินเอง สาวแท้ใช่ไหมไม่ใช่แอปนะ <laughs> Mangle ตัวนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน มันมาเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย เพลงแรกเคลียร์เป็นไงโอ้โอ้ย โอ้เนี่ยเป็นไร เว้ยอยู่แขนก็ขาดกูสะดุ้งเลยหาย โอ้เดี๋ยวมาอีกแล้วเหรออะไรเหรอ ปาปีสกดาปั๊บปั๊บปั๊บอะไรเหรอ ก็อืมฉันน่ะไม่ได้เป็นปกติเหมือนที่เคยเป็น อืม ฉันแค่ทำในสิ่งที่ฉันบอกให้ทำเท่านั้น อืมดังนั้นช่วยฉันหน่อย ช่วยเรื่อง <laughs> จงระวังกับรอบนี้ให้ดีนะเข้าใจไหมอะไรอ่ะ <laughs> ฉันน่ะไม่สามารถทำให้ตัวเองเป็นปกติอีกต่อไปแล้วและฉันก็ไม่อยากจะเสียตัวตนของตัวเองไป อืมพยายามดูอีกครั้งแล้วก็ พยายามจำไว้ในสิ่งที่ฉันพูดนะ เฮ้ย เป็นเศษเลยแค่แต่เพลงก็ยังค่อนข้างจะอารมณ์ดีดานะเพลงไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น แต่เมื่อกี้นี่สะดุ้งเลยแค่อยู่ก็แขนขาดเลือดทะลัก what the fuck <laughs> ยังร้องเพลงได้หน้าตาเฉย สภาพร่างกายเป็นอย่างนั้นแล้ว ผมนี่ไม่มีอารมณ์ครื้นเครงกับเพลงเลยแค่มันจะสยองไปไหมเนี่ย ร้องเพลงอย่างรื่นเริงแต่เมื่อกี้ <laughs> ชิ้นส่วนขาดโอ้โหดูโอ้ยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ผมนะหน้าตาบอลลูนบอยอะไรดูกังวลนะเออตอนแรกมันถือแล้วก็เฮฮาใช่ไหม ตอนนี้มันจ้องมาที่ Mangle อย่างกังวลแล้วผมนะเกิดอะไรขึ้นกันแน่เหมือนบอลลูนบอยมันจะรู้ผมนะ มันคงคิดในใจว่าอีกแล้วกันเด้อกำลังจะมาอีกแล้วใช่ไหมอะไรแบบนี้เออ มึงรู้อะไรบอลลูนบอยบอกมามันเกิดอะไรขึ้นกับ Mangle โอ้ยจะว่าไปจะตาย โอ้โหแล้วดู ตัวอักษรแล้วเนี่ย ใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้โห มันเริ่มรัวที่คิดผมเลยสนใจ Mangle จะตายเอา โอ้ชีต เมื่อกี้เสียงอะไร มันพูดด้วยอ่ะ <laughs> โอเคผมนะผมค่อนข้างชัวร์ว่ามันไม่เหมือนกับวีคหกตัวฉบับแล้ว จากนี้ไปไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น <laughs> มา ตั้งใจหน่อยไม่ได้สนใจ Mangle ปีปาโปปาเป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  ปอปีปอปี ปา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  เอ๊ะหรือว่าเพลงเดิมวะผมรู้สึกคุ้นๆกับเพลงอยู่เนี่ย เออผมคุ้นๆกับเพลงอยู่อาจจะเป็นเพลงเดิมก็ได้ แต่ว่าเนื้อเรื่องอาจจะต่างกันไปอะไรอย่างนี้ โอ้โหเริ่มรัว โอ้ยดูความรัว โอ้ยดู โอ้ยจะตายหายเอ้ยจังหวะรัวนี่โหดมาก ปีปาปอปาปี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  ปั๊มปะปีปั๊มปีปะปีใช่มันคุ้นมากเลยนะน่าจะเป็นเพลงเดิม เคยได้ยินอยู่เพลงนี้ โอ้บอย โอ้รอดโอเคฮู้ มา เป็นไงบ้างโอ้ แดงเลยผมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ มันปล่อยไฟออกจากตาเอ้ย ทำไมกันเอ้ยกลายเป็นร่างไอ้นั่นน่ะร่างเอนโด Mangle อืมทำไมฉันถึงได้ทำ เพื่อที่จะกลายเป็นแบบนี้ ฉันก็แค่พยายามจะทำงานของตัวเอง ทำไมฉันถึงได้ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ทำไม ทำไมทำไมมันไซโคขึ้นมาแล้วผมนะ Mangle ใจเย็นนะทำไมกัน เอ่อ ปี๊บ <laughs> อืม ไม่เอาอีกแล้วนายเข้าใจใช่ไหม ไม่เอาอีกแล้ว บางทีฉันอาจจะทำให้นายเข้าใจได้อย่างดี อืมว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดนายได้มาเป็นฉัน จะเจ็บปวดแค่ไหนใจเย็นอย่าเพิ่งไซโค ฉันจะทำให้นายสวย beautiful ว่าไม่น่าจะ beautiful กลายเป็นตัวอะไรไปแล้วผมนะ Mangle เรา <laughs> mod ทำมาได้ดีนะแต่ผมว่าเพลงเนี่ยเป็นเพลงเก่าใช่ไหมผมว่าน่าจะเป็นเพลงเก่า เพราะผมรู้สึกว่าผมเคยเล่นอยู่ <laughs> เออน่าใช่เพลงนี้แหละ แต่คือแอนิเมชันทำได้ดีมากเนี่ยถ้าเกิดว่า mod นี้มีเพลง original นี่จะยิ่งดีขึ้นไปใหญ่เนี่ยแค่ ดูดิทำซัดสวยเลยเดี๋ยวดูโอ้ยกูมึน ดูดิโอ้โห เอาดอ พอไหวแหละพอไหวพอไหว โอเคโอเคมา อะไรจะแปลงร่างอีกรอบเหรอเคนี่ฉากแปลงร่างนี่ยังรู้ดูดิ <laughs> สยองมาก มันอะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย ดูน่าสงสารเหลือเกิน มา ปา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  พอไหวน่ะไม่ยากขนาดนั้นละมั้ง ปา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  ตรงนี้แหละจะเริ่มรัวแล้วจับจังหวะได้น่าจะพอไหว ไอ้ตรงขึ้นลงไอ้ตรงมือซ้ายสับไปสับมาผมบอกไปจุดอ่อนผม ขวาลงขวาลงไอ้ซ้ายลงซ้ายลงเนี่ย เวลากดสับกันกันแล้วก็จะมึนมาก เออ โอ้โน ไอ้ขวาลงไอ้ซ้ายซ้ายไม่ใช่ขวาซ้ายลงซ้ายลงเนี่ย ผมไม่เคยถนัดเลยแม่งไม่รู้เป็นไงอืมอืม Let's go เนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ซ้ายลงซ้ายลงเนี่ยกดได้เกือบหมดแต่พอซ้ายลงซ้ายลงสลับกันผมจะเริ่มมึน ใจเย็นๆแล้วอาจจะพอกดไว้ เออ โอเคเอ้ยกลัวแค่ซ้ายลงมาอย่างอื่นนี่พอไหวอยู่ อุ้ยเกือบได้หมดเมื่อกี้ใช้ได้ใช้ได้ ปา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  เริ่มเร่งแล้วมา โอเค มาเรื่อยๆจริงเว้ย ไกลยัง <laughs> ตุจะเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ยเสร็จ แป๊ะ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  เย่ เป็นไง โอ้ จบใช่ไหม เอาจบแค่นั้นเลยเหรอ ไม่มีฉากจบ happy end happy ending เลยเหรอวะ จบโคตรคาใจอ่ะแม่งเกิดอะไรขึ้นต่อไปชนะแล้วจะกลับเป็นเหมือนเดิมไหม เออสยองเหมือนกันนะ ตอนแรกมานี่โอเค น่ารักน่ารักชิวๆสักพักเปลี่ยนร่างชิ้นส่วนหลุดนี่กูสยองน่าดู <laughs> โอเคผมนั่นคือ mod Week หกแต่ว่าเป็น Mangle ผมนะถ้ามาได้ดีนะเสียดายที่เพลงมันไม่น่าจะใช่เพลง original ผมว่าผมเคยได้ยินอยู่ ถ้าเกิดเป็นเพลง original ที่มีจังหวะใหม่ๆก็คงจะดีกว่านี้ แต่ไม่เป็นไรถือว่ามาดูภาพสวยๆเอาผมนะ ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นการใจผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปไว้กดไลค์ก็เยอะผมนะผมเล่น mod อะไรต่อก็ทิ้งคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้ก็ goodbye good night.